สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำวุ้นมะพร้าวอ่อน สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายแข็งตัวไวภายใน 30 นาที ไม่คายน้ำ ทำตามได้ง่ายๆ ทำขายก็ได้ เริ่มไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกให้เตรียมน้ำเปล่า 200 ml แล้วนำไปแช่ให้น้ำเย็นจัดค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำน้ำกะทิสด แล้วก็เทวุ้นลงไป จะใช้เป็นวุ้นตราไหนก็ได้ค่ะ ตามสะดวกที่หาซื้อได้เลยนะ พอเทผงวุ้นลงไปแล้วก็ให้นำช้อนมาคนให้ผงวุ้นและน้ำกะทิเข้ากันดีค่ะ คนจนเข้ากันดีแบบนี้แล้วก็พักไว้ 10-15 นาที แล้วค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ พอพักครบเวลา 15 นาทีแล้ว ก็คนผงวุ้นอีกเล็กน้อยค่ะ พอให้ผงวุ้นกระจายตัว แล้วก็พักในส่วนนี้เอาไว้ก่อน จากนั้นมาตั้งหม้อค่ะ ใช้เป็นไฟอ่อน อย่าใช้ไฟแรงนะ แล้วก็เทน้ำกะทิกับผงวุ้นที่เราคนผสมกันไว้เทลงไปเลยค่ะ ตามด้วยใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายขาว หรือจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะ ส่วนความหวานก็สามารถปรับเพิ่มได้ตามความชอบเลยค่ะ สุดท้ายเกลือเพื่อเพิ่มความกลมกล่อม แล้วก็คนไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายตัวดี และก็ขอบหม้อเดือดขึ้นมาเล็กน้อยค่ะ คนมาสักพักแล้วก็เทมะพร้าวอ่อนที่เราขูดไว้ลงไปต้มรวมกับกะทิเลยค่ะ แล้วก็ต้มไปเรื่อยๆ จนกว่ากะทิจะเดือดขอบหม้อเหมือนเดิมค่ะ เราคนมาจนกระทั่งวุ้นมีความสุกแบบนี้แล้ว ก็ให้ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็นำน้ำที่เรานำแช่ช่องฟรีซมาเทลงผสมกับกะทิ ขั้นตอนนี้ให้เรารีบคนให้ส่วนผสมที่เราเทผสมกันเข้ากันดีเลยค่ะ แล้วรีบนำวุ้นเทลงไปในถาด ส่วนขนาดที่เราใช้ในวันนี้ใช้เป็นขนาด 8 คูณ 8 ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายให้รีบตักฟองออก แล้วก็พักวุ้นไว้ประมาณ 25-30 นาที เพื่อให้วุ้นเซ็ตตัว แล้วค่อยมาดูกันอีกทีค่ะ วุ้นเซ็ตตัวดีแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ก็ให้นำวุ้นมาตัดแบ่งชิ้น ส่วนขนาดของชิ้นสามารถตัดได้ตามความชอบเลยค่ะ ตัดแบ่งชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้แซะขอบเล็กน้อยเพื่อที่จะนำวุ้นออกมาจากถาดได้ง่ายมากขึ้นค่ะ หน้าตาของวุ้นที่ทำเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ วุ้นสูตรนี้ทำออกมาแล้วอร่อยหวานกลมกล่อมลงตัวสุดๆ เป็นสูตรที่ทำขายก็ได้ค่ะ คลิปเราก็มีเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ